นูญไทยเนี่ย เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆมันเปลี่ยนบ่อยจริงๆนะฮะแล้วก็เอาคนมาเดินขบวนเอาทหารมาหนุนข้างหลังปุ๊บเดียวก็ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งได้ละ ประชาชนยังไงเนี่ยก็ต้องการ การเมืองที่ การเมืองเพื่อประชาชน เราอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมัน สมัยใหม่ขึ้น ประชาชนมองเห็นความ fake ของนักการเมืองได้ดี ใคร fake ใครไม่ fake เนี่ยเห็นหมด เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครคิดอยากจะเป็นที่รักของประชาชนเนี่ยต้องเอาหัวใจไปทำงานให้เขา ถ้าเอาเฉพาะกริยาท่าทาง action เพื่อจะไปต้มเอาคะแนนเขาเนี่ยยาก เขาฉลาดที่จะรู้หมดกังวลมากกว่า
ค่ะ แต่อย่างน้อยเนี่ยเมืองไทยก็ได้จัดการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ประชาชนได้ออกไปใช้สิทธิ์
มัน <laughs> จัดการมันจัดการให้มันดีจัดการไม่ดีเนี่ยมัน ก็ไม่ไหวอะเนาะคืออยากให้เห็นว่าจัดการแล้วมันจัดการในสิ่งที่ international ยอมรับเหมือนกับแข่งฟุตบอลอะ ถ้าเราแข่งแล้วเราบอกว่าเบอร์นี้ต้องแพ้ไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวแล้วให้กรรมการตัดสินอย่างนั้นนี่มันอันตราย
ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ย คุณทักษิณมองทิศทางต่อไปเป็นยังไงคะ
มองทิศทางประเทศเหรอฮะ ก็คงเหมือนเดิมฮะเหมือน5 ปีที่ผ่านมานะครับแต่เพียงแต่ว่า มาตรา 44 อาจจะไม่ได้ใช้ แต่อาจจะใช้วิธีอื่นก็ไม่รู้
ในแง่ของเกมการเมืองในสภาล่ะคะ
เกมการเมืองในสภาก็สสก็มีโอกาสที่จะ ได้พูดได้ตรวจสอบอะไรมากขึ้นแต่ว่าองค์กรการตรวจสอบยังเป็นองค์กรที่แต่งตั้งโดยคุณประยุทธ์ทั้งนั้นก็ยังสามารถที่จะ ควบคุมได้หมด อย่างเดิมมันก็คือไม่มีระบบมีตรวจสอบแต่ตรวจสอบในสภาปากเปล่า ไม่ได้ตรวจสอบด้วยระบบเพราะระบบมันไม่ work
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพรรคที่เป็นสวิงไปตรงไหนก็ได้ในการบริหารบ้านเมืองมันเก่าเกินไปมันไปไม่ได้ อย่างผมนี่เก่าละ70แล้ว นะถ้าคนรุ่นใหม่ๆมานี่ดีใจเลยอยากเห็นคนรุ่นใหม่ครับมันคงเป็นเรื่องที่ พูดยากในเรื่องของระบบการปฏิวัติบ้านเรา มันซับซ้อนนะ อย่างการเดินขบวนทุกครั้งเนี่ย ก็ถ้าจะเดินขบวนแล้วก็จะ ให้สำเร็จเนี่ยทหารก็จะต้องส่งคนไปอยู่ข้างหลัง อย่างคราวที่แล้วก็ทหารก็เข้าไปดูแลแล้วเวลาเราสั่งให้ รัฐบาลสั่งให้ทหารจัดการเรื่องความมั่นคงเรื่องไหนเนี่ยเขาจะไม่ทำ เพราะว่าเขา take side อันนั้นก็ชัดเจนแล้วว่าทหารจะเริ่มวางแผนปฏิวัติคือในเมื่อถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ลำบากแล้วก็รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็สั่งการทหารไม่ได้ มันทหารอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างนี้บ้านเมืองมันคงไปไหนไกลไม่ไกล สงบเนี่ย บางทีมันต้องเข้าใจกันว่า มันสงบเพราะทหารได้มีอำนาจแล้ว หรือว่าสงบไม่สงบเพราะทหารยังไม่มีอำนาจ มันส่วนใหญ่แล้วทหารเป็นคนกำหนดว่าจะให้สงบหรือไม่สงบ <laughs> มันเป็นเรื่องอย่างนั้นแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยสงบโดยไม่มีอนาคตเนี่ย สงบโดยไร้อนาคตเนี่ยมันก็ ไม่รู้สิว่ายังไงดี
ค่ะว่าพรรคการเมืองหรือว่านักการเมืองเนี่ยควรวางบทบาทในแง่ความสัมพันธ์กับกองทัพยังไงคะ
จริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะ ผม คือกองทัพเนี่ย ก็ กองทัพนี่ต้องลดบทบาทตัวเองไปทำหน้าที่ ถ้ากองทัพยังมายุ่งกับการเมืองอยู่อย่างเงี้ย บ้านเมืองคงไปลำบากมันมนุษย์ธรรมดา มนุษย์ธรรมดาเป็นคนง่ายๆกับชีวิต มันไม่ต้องไปกลัวอะไรผมเลยมีอะไรพูดกับผมได้แต่มากลัวผมไม่รู้กลัวทำไมผมก็ไม่เข้าใจกลัวผมก็เลยทำโน่นทำนี่ให้มันดูบ้านเมืองยิ่งวุ่นวายไปใหญ่ ซึ่งผมเป็นคนน่าจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองด้วยซ้ำ แถมพูดว่าถ้าผมจะเป็นประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองก็คุยกันได้แค่นั้นเองอย่าไปมองผมเป็นศัตรู เพราะว่าระบบ I.O. ทหารเนี่ย คือเขามองอีกฝั่งเป็นศัตรูยิ่ง I.O. นานๆเข้าศัตรูก็ตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆๆทั้งที่มันไม่ใช่ศัตรูมันคนไทยด้วยกัน
คุณทักษิณพร้อมที่จะ เข้าไปพูดคุยหรือว่าปรับบทบาทตัวเองยังไง
ไม่รีบ ขอคิดอย่างเดียวว่าผมเป็นคนไทยคนหนึ่งและเคยเป็นอดีตนายกรักบ้านเมืองรักประชาชนรักพระเจ้าอยู่หัวมีอะไรจะใช้ก็บอกกันมาแค่นั้นเองจบ
อย่างนี้อยากกลับไปเมืองไทยใช่ไหม
เฉยๆ ผมทำมากินอยู่เมืองนอกผมก็ไม่เดือดร้อนอะไร นะผมเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ต้องเอาตัวรอดได้หมดผมไม่ต้องเป็นต้องเพราะผมเองก็สร้างตัวมาจากไม่มีอะไรมา จนมีเงินให้เขายึด
ถามจริงๆว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยไหมคะ
เฉยๆแล้วฮะตอนปีแรกๆก็อาจจะรู้สึก อยากอยู่แต่ตอนหลังมาก็ปรับตัวได้พอปรับตัวได้ก็ดีเหมือนกันอยู่เมืองนอกไม่วุ่นวายดี อยู่เมืองไทยวุ่นวายมันเขาเอาตัวผมเป็นตัววุ่นวาย
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ไม่มองเห็นภาพตัวเองที่จะกลับไปอยู่แผ่นดินไทยเลย
เฉยๆเฉยๆก็
ถ้ามีโอกาสล่ะคะ
ถ้าไปก็ในฐานะคนไทยก็ต้องรักแผ่นดินไทยต้องกลับไปเยี่ยมไปเยียนแต่ว่าผมต้องทำมาหากินอยู่เมืองนอกแหละ ผมคิดว่าทุกคนก็รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
คิดว่า ถึงเวลาไหมคะที่ คิดว่าตัวเองน่าจะกลับเข้าไปเพื่อที่จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง นี่ก็เป็นสิ่งที่หลายคนเรียกร้อง
มัน ก่อนพิสูจน์ความยุติธรรมก่อนได้ไหม ว่ายุติธรรมพอหรือเปล่าที่ทำผม เอาศัตรูผมท่านนั้นมานั่งเป็นกรรมการสอบสวน แล้วมันแฟร์ตรงไหนอะ ไม่แฟร์เลยทุนโอเคนะจบ